มึงดูพุ่นน่ะ ภาพระดับ HD พี่น้องเบิ่งเอาเด้อบัดนี้ ผู้ใดเบิ่งยามมื้อคืนน้ำลายแตกก็อย่าโทษข้อยเด้อเบิ่งดู เบิ่งดู ชิมเบิ่งดูได้บ่ ทำการชิมกันนะ
อื้อหือ
มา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 พี่น้องบัดนี้กินส้มนำกันครับ
อร่อยชาตินี้ยันชาติหน้า
มีคำสิบอกพี่น้อง พี่น้องสวัสดีพี่น้องสุขูสุคนนะครับผมแบทบ้านทุ่มพี่น้องมื้อนี้เบิ่งอุปกรณ์กันบ่ได้มาแย่ไข่มดแดงเด้อมื้อนี้ข่อยสิมาเอาบักค้อไปกินส้มพี่น้องบักค้อภาษากลางมาหยังเฮ้ยบักค้อแหม เอาบักค้อนี่ละไปหาครับผมไป
สงสารอีหลีแต่ว่าซุปีดกคักเด้อเธอจนบ่เห็นกิ่ง
เริ่มบ่มีแล้วเริ่มน้อยแล้วครับบักค้อเฮา เป็นว่ากินส้มบ่
อ๋อมันคือเหี่ยจั่งซั้น หน่วยมันแหม
มีพอได้กินพี่น้องบ่ค่อยดกครับมันแล้งโพด บักครอบักครอนะครับส่ำนี้อยู่ตลาดขาย20 บาทพุ่นเด้นี่พี่น้องนำบ้าน ขนาดบ้านนอกก็ต้องได้ซื้อกินเด้อบักค้อพี่น้องเอ้ย บ่ค่อยหลายแล้วครับเดี๋ยวนี้ น้องบ้าน กินส่ำนี้นี่ ไปฮอดโรงบาลพุ่นล่ะ <laughs> ถ้ากินหมด ขี้แตก ไปนี่พี่น้องเราไปหากินครับบัดนี้
น่าสิสุกแล้วเดะนี่เนาะ
ตัวนี้เป็นเครื่องปรุงเด้อพี่น้อง เตรียมมาพร้อมเลยครับ เตรียมการมากินส้มอยู่ท่ง อันนี้เป็นน้ำตาลครับผม นี่เป็นผงนัวนะครับ ผงชูรส แล้วก็จะมีข้าวคั่วครับ ข้าวคั่ว พริกป่นนี่ครับ ก็มีน้ำปลานะพี่น้อง และสิ่งที่ขาดบ่ได้ครับ น้ำปลาร้าครับนี่ ได้หลายแล้ว โอ้เห็นแล้วน้ำลายไหลยังบ่กินอยู่น้ำลายไหลแล้วสูมาเด้อพี่น้องมาเด้อกินส้มนำกันครับ มาดูนะ ไปบัดนี้เรามาคนแจ่วพี่น้อง ปรุงมันนะครับ ใส่พริกผงลงไปเลย ข้าวคั่วพี่น้อง ข้าวคั่วหอมๆนะครับ ตามด้วยน้ำตาล หลายนิดนึง พอแล้ว หวานนึง ผงนัวบัดนี้ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หลายกับผงกะโลน น้ำปลาเด้อพี่น้องบัดนี้ หวดลงไป แม่งบัดนี้ ขาดบ่ได้ขาดบ่ได้บัดนี้ น้ำปลาร้านะครับ ปวน คือน้ำหลายดีแต่ว่าเธอ
ร้านตัวนี้
นี่ คนบัดนี้ มึงดูพุ่นน่ะ ภาพระดับ HD พี่น้องเบิ่งเอาเด้อบัดนี้ ผู้ใดเบิ่งยามมื้อคืนน้ำลายแตกก็อย่าโทษข้อยเด้อเบิ่งดู เบิ่งดู ชิมเบิ่งดูได้บ่ ทำการชิมกันนะ
อื้อหือ
มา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 พี่น้องบัดนี้กินส้มนำกันครับ
อร่อยชาตินี้ยันชาติหน้า
มาบัดนี้พี่น้องมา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  มันนะครับ บานนี้ มาพี่น้องบักค้อครับบักค้อ กินส้มนำกันครับ เดี๋ยวเอาหน่วยหนึ่งกันเนาะ ทดลองหน่วยหนึ่งกัน ส้มพี่น้อง มีความสิบอกพี่น้อง ใกล้ถึงมาแล้วพี่น้อง จังใดผู้ใดมักคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะพี่น้องแล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งให้ผมพร้อมเด้อเพราะว่าผมสิลงคลิปนะครับทุกวันอังคารแล้วก็วันศุกร์ครับผมเตรียมรับชมคลิปใหม่ๆของผมได้ครับผมวันนี้ไปแล้วครับผมแสบท้องเลยพี่น้องเอ้ยไปไปบ๊ายบาย